วิธีดึงดูดรักให้ได้ตามที่ใจคุณปรารถนานะคะ มันเป็นการที่ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ LadyJu อยากจะแนะนำแบบนี้นะคะ คุณต้องคิดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ ปรารถนาที่อยากจะได้สิ่งนั้นจริงๆนะคะ คุณเคยสังเกตไหมเวลาคุณเจอใครแบบนี้แล้วคุณรู้สึกหัวใจพองโต รู้สึกใจสั่น รู้สึกมันสั่นสะเทือนค่ะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณคู่ควรนะ จักรวาลกำลังบอกคุณว่ามันคือสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่รู้สึกกับมัน และการที่ใช้กฎแรงดึงดูดมันอยู่กับความรู้สึกของเราเช่นกันค่ะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คว้าความปรารถนานั้นได้นะคะ และทำให้ตัวเองคู่ควร เชื่อจนหมดใจค่ะ เชื่อจนหมดใจนะคะ และก็วางใจกับสิ่ง